สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับผมกับช่อง เคโอบี Channel นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการ เติมเงินเพื่อไปใช้ในโครงการคนละครึ่ง ผ่านในแอปกสิกรไทยนะครับผมซึ่งเห็นเพื่อนๆถามมาเยอะนะครับ ว่าให้บอกหน่อยเพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้นะครับซึ่ง โครงการคนละครึ่งก็เปิด ใช้ได้ <coughs> หลายวันแล้วนะครับซึ่งบางคนก็ยังไม่รู้วิธีเติมเงินเข้ายังใช้เพื่อนให้เติมให้อยู่นะครับ ก็ วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกวิธีเติมเงิน ผ่านแอปกสิกรไทยแบบง่ายๆนะครับผมไม่ยุ่งยาก ก็ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ไปเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกครับผมก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังของเราก่อนนะครับ อ่าเราก็เข้าไปเลยครับผม อ่าพอเราเข้ามาให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับหน้าหลัก ตรงนี้นะครับผม <coughs> เน็ตช้าหน่อยครับ อ่าตอนนี้ ในแอปเป๋าตังของผมจะมีเงินอยู่สิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเติมกันดูนะครับผม ก็ให้เรากดไปที่เติมเงินเข้า จีวอลเล็ต ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยครับผม ปั๊บ อ่า มันก็มีหลายธนาคารครับผมที่สามารถ จะโอนเข้าไปใช้ได้ได้นะครับ อ่าแต่เราวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ เติมผ่านไอ้ธนาคารกสิกรนะครับเราก็กดไปที่ธนาคารกสิกรตรงนี้เลยครับผม อ่าพอเรากดเข้าไปปั๊บมันจะขึ้นหน้ามาแบบนี้นะครับให้เรากดไปที่ แอป K Plus นะครับผมกดเข้าไปเลยครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะมีตัวเลขอยู่สิบห้าหลักนะครับผม ซึ่งเป็นอ่าหมายเลข จีวอลเล็ต นะครับ แล้วก็ไปกดที่คัดลอกไว้ครับผม หรือถ้าใครกดคัดลอกแล้วมันไม่ขึ้นหรือว่ายังไงก็สามารถแคปหน้าจอ เอาไว้ก็ได้นะครับผมหรือก็จดเอาไว้ ก็ได้นะครับ อ่าพอเรากดคัดลอกไปเราไม่ต้องออกจากหน้าแอปเป๋าตังนะครับ ให้เราทำรายการผ่าน หน้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมให้เรารูดขึ้นครับผมอ่ามันจะมีบอกตรงนี้นะครับผมอยู่ ข้างล่างสุดเลยนะครับ มันจะเขียนบอกว่าเปิดแอป เพื่อเติมเงินนะครับผมเรากดเข้าไปเลยครับผม ปั๊บอ่าพอเรากดเข้าไปปั๊บมันก็จะขึ้นมาที่หน้า ธนาคารของเรานะครับอ่าแล้วก็ทำรายการปกติครับผมเหมือนที่เรา โอนเงินหรือเติมเงิน ประมาณนี้ครับผม อ่า ให้เรากดพอมันเข้ามาให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ อ่า พอเรากดเข้ามาแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่คำว่า จี Wallet นะครับ ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยครับ ปั๊บ อ่า พอกดเข้ามาแล้วให้เรา กดไปที่อันแรกเลยนะครับผม มันจะเขียนคำว่าพร้อมเพย์ e-wallet หรือ จี Wallet ตรงนี้นะครับผม ให้เรากดเข้าไปเลยครับ อ่า มันก็จะขึ้นหน้ามาแบบนี้ ให้เรากรอกหมายเลขให้เรากดแช่ไว้นะครับ เพราะว่าเราได้คัดลอกเอาไว้แล้ว กดแช่ไว้ครับ ครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าวาง แล้วกดไปที่คำว่าวางนะครับ อ่า หมายเลขสิบห้าหลักมันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบเนี้ย ทีนี้เราก็ใส่แค่จำนวนเงินของเราไปนะครับ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะเติมไปแปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาท ปั๊บ อ่า เห็นไหมครับ ก็ก่อนที่เราจะกดยืนยันนะครับ ให้เราตรวจสอบนะครับว่าหมายเลขมันตรงหรือเปล่า หรือให้ดูที่ชื่อของเรานะครับผม ว่ามันตรง อ่า กับหมายเลขสิบห้าหลักที่เราจะ อ่า เติมไปหรือเปล่านะครับ พอเรามั่นใจว่ามันโอเคแล้วมันตรงทุกอย่างตรงหมด ก็เราไปกดที่ยืนยันได้เลยนะครับผม อ่า ก็แค่นี้ครับ ง่ายๆ อ่า สมมุติว่าถ้าใคร <coughs> ครั้งต่อไปที่เราถ้าอยากจะเติมอีก ถ้าเราไม่อยากเข้าไปในแอปเป๋าตังหรือเราสามารถ ทำรายการได้เลยทีเดียว โดยที่เข้าไปในแอปธนาคารนะครับ ให้เรา ไปเพิ่มเป็นรายการโปรดนะครับผม ตรงนี้ครับ เพิ่มไว้เลยก็ได้ครับ ปั๊บ ให้เราก็เขียนชื่อเอาไว้ให้เราแบบจำได้ง่ายๆครับผม เอาว่าเอาคนละครึ่ง อ่า คนละครึ่ง อ่า ให้เรา อ่า วันนี้เราก็บันทึกเป็นราย ไอ้บันทึกเป็นรายการโปรดไว้แล้วนะครับ กดออกไปเลยครับผม อ่า เมื่อครั้งต่อไปถ้าเราอยากจะเติมเข้าไปอีกนะครับ เราไม่ต้องเข้าไปในแอปเป๋าตังแต่เรารู้ว่า เออ ตังเราหมดแล้ว เราอยากจะเติมใส่ ให้เรากดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับ เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีคำว่าคนละครึ่ง เราก็กดไปที่คำว่าคนละครึ่ง เห็นไหมครับ มันก็จะมีตัวเลขโชว์ขึ้น เราก็แค่ ใส่ไปแค่ จำนวนเงินที่เราอยากจะเติม นะครับผม แค่นี้ก็สามารถทำรายการต่อไปได้อีกนะครับ ทีนี้เราก็ ไปดูที่แอปเป๋าตังแล้วนะครับ ว่าเมื่อกี้ผมเติมไปแปดสิบบาทเงินมันจะเข้าไหมครับ กดออกไปครับ อ่าเห็นไหมครับ จาก เมื่อกี้มันก็มีเงินอยู่กี่บาทครับ อันนี้มันก็เพิ่มเข้าไปแล้วแปดสิบบาทก็เป็นเก้าสิบเก้าบาท ก็แค่นี้ครับง่ายๆ ก็ลองไปทำดูนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับ เติมเงินเข้าไปใช้ในโครงการคนละครึ่ง เงินฟรีๆครับผม เขาให้จ่ายได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซึ่งเราก็ต้องเติมเงินใส่ด้วยนะครับ ถึงเราจะ ใช้ได้นะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะได้ข้อมูลกัน โดยประมาณนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะมี อะไรมาบอกกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม